เสื้อ A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองแขนสั้นนะคะ ก็คือใส่สบายช่วงซัมเมอร์แต่ว่ายังได้ลุคเรียบหรูคุมโทนด้วยโทนสีแล้วก็ลายผ้านะคะ เสื้อตัวนี้เนื้อผ้าเขาจะเป็น texture ผ้าเยื่อไม้ แล้วก็พิมพ์สีลายดอกแบบ หรูๆตุ่นๆหน่อย อย่างสีขาวตัวนี้ก็จะพิมพ์ลายดอกสีน้ำตาลนะคะ ลายดอกเขาก็จะฟุ้งๆ พร้อมแต่ง trim อันนี้ก็ คอตัวนี้จะค่อยๆแนบคอเข้าไปนะคะ ไม่ได้ชันตั้งออกมา แล้วก็ใส่ trim ก็จะรับกับช่วงระบายเลย ด้านหน้าจะเป็นตัดต่อ V นะคะ เวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้น แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยระบาย ทรงแขนก็จะเป็นแขนสั้นแบบผ้าซ้อนกันนะคะ พร้อมใส่ trim เวลาใส่ก็จะแบบแฟร์ๆออกนิดนึงอะไรเงี้ย นี่ด้านในมีซับสีพื้นนะคะ ส่วนสีน้ำตาลก็จะพิมพ์ลายดอกสีม่วง สีม่วงชมพู สีสวยมาก คือสีเขาจะไม่ฉูดฉาด แต่ว่าสีผ้าพื้นจะชัด แล้วก็นี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำก็จะพิมพ์ลายดอกสีม่วงเหมือนกัน ด้านหลังมีกระดุมนะคะ ก็คือตรงคอ2เม็ด แล้วก็เรียงกันลงมา ระบายก็อ้อมยาวมาจากด้านหน้าเลย นี่ลายผ้าสีสวยมาก confirm ทุกสี มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ ลุคนี้คือ match กับกางเกงผ้าสอดด้านในก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นทรงปล่อยก็ได้นะคะ สวยเหมือนกัน
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world. It's such a beautiful sky, makes me wanna fly. Sun shining so bright, it makes me open my heart, my heart. I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me.